วัง ถ้าคุณมีอาการท้องผูกเรื้อรังแบบนี้บ่อยครั้ง กากอาหารที่ตกค้างในลำไส้ ก่อให้เกิดสารพิษสะสม และเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อร่างกาย และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่างๆ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ หนึ่งในห้าของมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยในปัจจุบัน ลดภาวะเสี่ยงด้วยการดีท็อกซ์กากอาหารตกค้างในลำไส้ ด้วยกิฟฟารีนไฟโตไฟเบอร์ ผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ด้วยใยอาหารจากธรรมชาติ ด้วยวิธีง่ายๆ ปลอดภัยไม่ยุ่งยาก เพียงชงดื่มวันละหนึ่งแก้ว ก็สามารถกวาดล้างสารพิษตกค้างได้ทั้งระบบทางเดินอาหาร ด้วยการเพิ่มกากใยอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อย่างเต็มประสิทธิผล อีกทั้งช่วยควบคุมน้ำหนัก เพราะทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ควบคุมระดับกลูโคสและไขมันในเลือด เพิ่มภูมิต้านทานโรค ช่วยให้เยื่อบุลำไส้แข็งแรง และลดอัตราเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง ความดันโลหิตสูง เบาหวานและโรคอ้วน กิฟฟารีน ไฟโตไฟเบอร์ Colon Care Product.